สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะมาตอบคำถามสำหรับหลายๆคนที่สงสัยว่าวิดีโอที่แล้วที่ผมบินไป หกจุดสี่ กิโลเมตรด้วยลำขนาด ห้า นิ้วพร้อมกับแบก GoPro Session ห้า วิดีโอเนี่ย สเปคลำเป็นยังไงวิดีโอนี้ก็จะมาให้คำตอบกัน อ่าครับก็เป็นลำแบบนี้นะครับนี่ให้ดูภาพลำก่อนแล้วเดี๋ยวอธิบายชิ้นส่วนอีกทีนึง นะเป็นแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก่อนอื่นเลยก็คือตัวส่งสัญญาณควบคุมนะก็จะใช้เป็นแบบ ที บี เอส Crossfire นะครับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิวัตต์เป็น ที บี เอส Crossfire Micro แล้วก็ใช้เสาเพิ่มสัญญาณระยะสัญญาณนะเป็นเสาของ Video Aerial Systems นะครับ วี เอ เอส ซึ่งปรับระยะได้ว่าจะเลือกได้ว่าจะเป็น long range หรือว่าจะเป็น omnidirectional นะครับเป็นสวิตช์ตรงนี้ ครับนี่นะครับ Video Aerial System นะเขียนแบบนี้นะครับตัวย่อคือ วี เอ เอส แล้วก็สวิตช์อยู่นี่แล้วก็มาตัวเรื่องของตัวรับภาพของแว่นกันก่อนแล้วกันนะครับแว่นเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษเลยนะเป็นแว่นของ Sky Zone Sky ศูนย์สอง ธรรมดาตัวโมดูลที่รับสัญญาณภาพก็คืออยู่ข้างในแว่นอยู่แล้วนะครับเปลี่ยนอะไรไม่ได้คือตัวรับสัญญาณภาพส่วนใหญ่เนี่ย มันจะดูที่ D เขาเรียกว่า เอส เอ็น อาร์ เอส เอ็น อาร์ หรือ เอส อาร์ เอ็น จำไม่ได้นะจำไม่ได้แน่นอน เอส เอ็น อาร์ หรือ เอส อาร์ เอ็น ดูที่ค่า เอส เอ็น อาร์ แล้วกันเรียกว่า เอส เอ็น อาร์ นะถ้าพูดผิดขออภัยนะครับ เอส เอ็น อาร์ เนี่ยยิ่งติดลบมากเท่าไหร่ยิ่งดีอย่างอันนี้เนี่ยโมดูลแว่นเป็นแบบทั่วๆไปไม่มีอะไรพิเศษติดลบอยู่ที่ เก้าสิบ เอส เอ็ม อาร์ นะครับลบ เก้าสิบ เอส เอ็น อาร์ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษก็คือเสาอันนี้นะเสาอันนี้เนี่ยจะจะได้ไกลเหมือนกันแต่ไม่เท่าอันนี้อันนี้เนี่ยจะเป็นเสา โอ อาร์ ที ยี่ห้อ โอ อาร์ ที นะ Odd Antennas อ่าเสาสัญญาณภาพเนี่ยดูที่ค่า dbi ไม่จำไม่ได้ว่าย่อมาจากอะไร decibel หรืออะไรสักอย่างนะครับดูที่ค่า dbi ยิ่งค่า dbi สูงยิ่งรับสัญญาณภาพได้ไกลอันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า dbi ส่วนอันนี้เนี่ย คือหัวใจไก่ของชุดรับภาพของผมนะคือเสาของยี่ห้อ True RC Antenna รุ่น เอ็กซ์ ทู Air ก็เป็นเสาที่มีค่า dbi อยู่ที่ สิบสาม dbi นะครับก็เลยทำให้รับสัญญาณได้ไกลขึ้น โอเคก็มาถึงแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็คือปกติแบตเตอรี่ที่เราใช้กันจะเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับแบบนี้นะซึ่ง ข้อดีของมันคือมันให้มันส่งพลังได้แรงในแต่ละครั้งเนี่ยมันคือมันดึงแรงออกมาได้เยอะนะจะวัดกันที่ปริมาณ C ใช่ไหมแต่ว่ามันจะไม่เหมาะกับการบินระยะไกล ถ้าอยากจะบินไกลจริงๆก็ต้องใช้แบตพวก lithium ion นะครับ lithium ion อย่างที่ผมใช้อันนี้เนี่ยคือรุ่น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมใช้ตัวเลขเป็นตัวบอกชื่อรุ่นนะอันนี้คือรุ่น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แล้วก็เป็นแบตห้าเซลล์หนึ่งแพ็คนะครับ ไฟว์ เอส วัน พี มิลลิแอมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิแอม นี่นะ สามพันหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ นี่นะ ห้า เอส หนึ่ง พี สำหรับแบต lithium ion เนี่ยมันจะต่างกับลิเธียมโพลิเมอร์นิดหน่อยครับ ถ้าจะใช้จะใช้ lithium ion ต้องไปศึกษาด้วยนะครับ เวลาชาร์จนี่ก็คือชาร์จเต็ม สี่จุดสอง โวลต์เหมือนกันนะ แล้วก็แต่ว่าเวลา discharge คือใช้พลังงานไปได้ต่ำสุดจนถึง สองจุดห้า โวลต์ ถ้าต่ำกว่า สองจุดห้า โวลต์เนี่ยแบตมันจะเสื่อมนะครับ เปรียบเทียบกับลิเธียมโพลิเมอร์คือลิเธียมโพลิเมอร์จะเสื่อมที่ประมาณ สามจุดศูนย์ โวลต์ ถ้าต่ำกว่าเนี่ยมันจะเสื่อมละ อันนี้คือ สองจุดห้า โวลต์จะเสื่อม แต่ว่ามันปล่อยพลังงานออกมาได้ไม่แรงนะ ต้องไปดูปริมาณแอมป์ที่มันใช้ได้ต่อเนื่องด้วย อย่างอันนี้เนี่ยใช้ได้ต่อเนื่องคือ สามสิบ แอมป์นะ คือต่อเนื่องได้สูงสุดแค่ สามสิบ แอมป์ มากกว่านั้นก็คือจะโหลดแบตมากเกินไปและแบตจะร้อนนะครับ ก็ต้องศึกษาเรื่อง lithium ion ก่อนที่จะซื้อมาใช้นะครับ โอเค นั่นคือเรื่องของแบตเตอรี่ แล้วก็ตรงปลายสาย ตรงปลายสายผมก็เปลี่ยนมาใช้ตัวข้อต่อที่เป็นข้อต่อยี่ห้อ เอ มาร์ แล้วก็เป็นรุ่นสำคัญคือรุ่นนะ ยี่ห้ออะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดรุ่นใช่ก็คือใช่ รุ่น เอ็กซ์ ที หกสิบ ยู เอฟ นะครับ นี่ครับ เอ็กซ์ ที หกสิบ ยู เอฟ นี่ด้านขวานี่เป็น เอ็กซ์ ที หกสิบ ธรรมดานะ จะเห็นว่ามันใหญ่กว่ากันเยอะเลย แล้วก็หนากว่ากันเยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ็กซ์ ที หกสิบ ยู เอฟ เนี่ย ด้านในมันจะกลวงนะ เนี่ยด้านในมันจะกลวงแบบนี้ ก็จะลดน้ำหนักไปได้หลายกรัมเลยนะครับ โอเค สำหรับตัวลำนะครับ สเปคตัวลำนี่ คือเนื่องจากว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้แล้ว แล้วก็ร้านค้ามันเลิกผลิตไปแล้ว เพราะว่าลำเนี่ยผม พยายามสร้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งปีพอดีละที่เริ่มทำลำนี้มา ก็ มันถูกเงื่อนไขเนี่ย เงื่อนไขของผมคือผมต้องการใช้ใบพัดห้านิ้ว เพื่อที่ขนาดลำมันจะได้เล็ก เล็กมากพอที่จะได้เก็บไว้ในเป้ได้ นะครับ เพราะงั้นเงื่อนไขของผมคือลำต้องห้านิ้วใหญ่กว่านี้ไม่ได้ เพราะงั้นผมก็ต้องหามอเตอร์ที่หมุนใบพัดห้านิ้วได้ โดยที่ไม่โหลดมอเตอร์มากเกินไป แล้วก็ไม่กินพลังงานมากเกินไป มันจะได้บินระยะได้ไกลขึ้นนะครับ ก็เราต้องหาใบพัดที่น้ำหนักเบาที่สุดเท่าที่จะหาได้ด้วย ก็หามาได้ด้วยใบ Ethic เอส สาม ใบ Ethic เอส สาม ซึ่งหนัก สาม ประมาณ สามจุดหก กรัมจำไม่ได้แล้วตัวเลขแน่นอนจำไม่ได้ แล้วก็ pitch อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นะ Ethic เอส สาม เป็นใบที่ผมใช้สำหรับลำนี้ แล้วก็มอเตอร์ที่มาหมุนใบพัด ห้า นิ้ว สาม blade สาม ใบได้ โดยที่ไม่โหลดมอเตอร์มากเกินไป แล้วก็ไม่กินพลังงานมากเกินไป ก็คือมอเตอร์ที่ผมใช้คือ Lumenier นะฮะ Lumenier ขนาด สองสองศูนย์สี่ เอ่ออยากได้ เค วี คือ สองพันสามร้อย เค วี แต่หาได้แค่ สองพันห้าร้อย เค วี ก็เลยซื้อแบบ สองพันห้าร้อย เค วี มา แล้วก็ใส่ที่ใช้รุ่นนี้ก็คือมันน้ำหนักเบา อ่า นี่ครับให้ดูภาพใกล้ๆ นี่เป็นยี่ห้อ Lumenier นะ Lumenier นี้ แล้วก็รุ่นสองขนาด สองสองศูน ศูนย์สี่ แล้วก็ สองพันห้าร้อย เค วี แต่ว่าคือต้องการ เค วี ต่ำนะยิ่ง เค วี ต่ำก็จะยิ่งประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เค วี สูงก็คือจะยิ่งเร่งพลังแรงปลายได้สูงขึ้นนะ ใช้รุ่นนี้เพราะน้ำหนักมันเบา น้ำหนักมันประมาณ ยี่สิบสอง กรัมเท่านั้นเองก็เลยเลือกรุ่นนี้ ถ้าเกิดคุณจะเลือกรุ่นอื่น คือรุ่นนี้เนี่ยมอเตอร์รุ่นนี้ก็ไม่ผลิตแล้วเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดจะเลือกมอเตอร์น้ำหนักเบาๆ อื่นๆ ก็เลือกประมาณรุ่น สองสองศูนย์สี่ ที่น้ำหนักเบาๆที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้นะครับ เมื่อเรารู้เมื่อผมรู้แล้วว่าผมใช้ใบพัดอะไรแล้วจะใช้มอเตอร์อะไร ต่อไปก็เป็นเรื่องของ Speed อี เอส ซี นะครับ ที่จะต้องมารองรับกับการใช้งานของมอเตอร์ ซึ่ง อี เอส ซี เนี่ยผมต้องการให้มันน้ำหนักเบาใช่ไหมผมก็เลยเลือกใช้ อี เอส ซี แบบที่ ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะ ขนาดเล็กลงน้ำหนักจะได้เบาขึ้น แล้วก็สามารถใส่เข้าไปในลำนี้ได้พอดีนะครับ แล้วก็มาสรุปได้เป็นที่อันนี้ครับ ก็จะหาได้เป็น อี เอส ซี ของยี่ห้อ Speedix แล้วก็ ไอ เอส สามสิบห้า แอมป์ โฟร์ in วัน mini สาเหตุที่ใช้อันนี้เพราะว่าด้านข้างมันเนี่ยมันขนาดเล็ก แล้วมันก็ไม่มีอะไรยื่นออกมามากนะ มันจะไม่ติดเสา stand off ของผมนะ เพราะเสา stand off เนี่ยมันจะขนาด สามสิบคูณสามสิบ นะ รูเสา stand off มันขนาด สามสิบคูณสามสิบ อี เอส ซี อันนี้ก็เลยพอดีเลยนะ ไม่ติดเสาด้วยนะครับ แล้วก็ใช้แบบ สามสิบห้า แอมป์ก็แอมป์เยอะกว่าในขณะที่เล็กลง ในขณะที่เล็กกว่า อี เอส ซี สามสิบคูณสามสิบ ทั่วๆไป นะครับ ก็มันมี สอง รุ่นคือ ยี่สิบห้า แอมป์กับ สามสิบห้า แอมป์ก็ได้ สามสิบห้า แอมป์มา โอเคสำหรับ Flight Control นะครับก็ ไม่ซีเรียสนะ Flight Controller อะไรก็ได้ที่ ที่เป็นขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะ แต่ว่าผมก็ได้ Flight Controller ของยี่ห้อ Brain FPV มา Brain FPV รุ่น Radix Lite นะครับ เป็นขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ ก็ถ้าเกิดจะสร้างแบบนี้ก็คือ Flight Controller ที่ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ แบบไหนก็ได้ อีกเรื่องหนึ่งที่ลืมพูดถึงไปคือทำไม ลำโดรนลำนี้มันถึงออกมาหน้าตาแบบนี้นะทำไมใบพัดถึงกับมอเตอร์ถึงอยู่ด้านล่างนะทำไมไม่เอาไว้ด้านบนเหมือนปกติ เรื่องของเรื่องก็คือลำสำหรับใบพัดขนาด ห้า นิ้วเนี่ยมันขนาดเล็กอยู่แล้วใช่ไหมพื้นที่มันน้อย ถ้าเราวางใบพัดไว้ด้านบนเหมือนปกติเนี่ย มันก็จะเหลือพื้นที่ วางของแค่ตรงกลางเนี่ยตรงกลางลำเพราะใบพัดอยู่ด้านบนสี่มุมเนี่ยใบพัดก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ที่ที่เหลืออยู่ก็คือตรงกลาง เพราะงั้นเนี่ย ก็ต้องวางแบตเตอรี่ไว้ด้านล่างแน่นอนละนะแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรวางแบตเตอรี่ด้านล่างก็ดี วางแบตเตอรี่ได้เยอะ อิเล็กทรอนิกส์ก็จะอยู่ตรงกลาง Flight Controller อี เอส ซี ก็จะ อี เอส ซี ก็จะอยู่ตรงกลาง แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ GoPro GoPro ก็ต้องอยู่ตรงกลางด้วย เพราะว่าใบพัดก็อยู่ด้านหน้าก็มีใบพัด ด้านหลังก็มีใบพัดนะ GoPro ก็ต้องอยู่ตรงกลางเหนือพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และ ในเมื่อผมไม่เนี่ยไม่อยากให้เห็นใบพัดและต้องการมุมกล้องที่ไม่สูงมากจะได้บินช้าๆได้ ก็ต้องยก GoPro สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น จนมันจะอยู่ในตำแหน่งที่แบบสูงเกินไปจนน่าเกลียดอะ คือจุดศูนย์ถ่วงก็จะไม่ดีด้วย แล้วมันก็จะต้านลมเองด้วย แล้วก็จะหาแท่นตั้ง GoPro ยากด้วยนะแล้วทุกอย่างก็จะกระจุกรวมอยู่ตรงกลางหมดเลย ทั้งเสารับสัญญาณ ควบคุมทั้งเสาส่งภาพอิเล็กทรอนิกส์ GoPro จะอยู่ตรงกลางหมดเลย มันก็จะไม่ค่อยมีข้อดีอะไรเท่าไหร่ ทุกอย่างจะแออัดอยู่ตรงนี้ ก็เลยลองเปลี่ยนวิธีคิดดูว่า ก็แล้ว GoPro จะอยู่ตรงไหนล่ะ ที่มันไม่ต้องสูงมากและไม่เห็นใบพัดด้วย ก็ตำแหน่งที่จะเห็นใบพัดน้อยที่สุดก็คืออยู่ ใกล้จากใบพัดใกล้ใบพัดที่สุดนะเพราะมุมก็จะ เอ่อเห็นใบพัดน้อยสุด เพราะงั้นเนี่ยเมื่อ GoPro อยู่หน้าสุดเนี่ยใบพัดมันก็จะวางตรงนี้ด้านบนไม่ได้ละก็ต้องมาวางด้านล่าง แล้วก็ต้องมาวางด้านล่างแบบนี้ เพราะงั้นเมื่อใบพัดด้านคู่หน้าเนี่ยอยู่ด้านล่าง ถ้าคู่หลังยังอยู่ด้านบนอยู่ พื้นที่มันก็จะกักกักอยู่ แบตเตอรี่ก็จะวางด้านล่างก็ได้ แต่ต้องวางครึ่งหลังของลำ และโอกาสที่แบตเตอรี่จะเลื่อนมาโดนใบพัดฟันก็ก็มีเวลาตกอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยมันก็ยังกักกักอยู่แล้วแบตเตอรี่ก็จะศูนย์เป็นจุดศูนย์ถ่วงที่ไม่ดีด้วยเพราะมันจะห้อยมาด้านหลัง นะก็เลยเอาใบพัดคู่หลังเนี่ยลงล่างด้วยเหมือนกัน เพื่อที่พื้นที่ด้านบนเนี่ยจะโล่งหมดเลย แล้วก็วางแบตเตอรี่ไว้ที่ใกล้ๆ center of gravity มากที่สุดก็คือแนวกลางของลำมากที่สุดจะได้จุดศูนย์ถ่วง จะได้ไม่เอนไปด้านหลังหรือด้านหน้ามากเกินไป แล้วก็ GoPro อยู่ด้านหน้าโดยที่ไม่ต้องยก GoPro สูงมาก แล้วก็ไม่เห็นใบพัดด้วยนะครับ แล้วก็ติดตั้งเสาอะไรได้สะดวกนะนั่นก็คือสาเหตุที่มา ว่าทำไมมันถึงออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ครับสำหรับกล้องก็คือ ต้องการกล้องที่น้ำหนักเบาที่สุดก็ได้เป็นกล้องขนาดนาโน ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมันมีกล้องขนาดนาโนหลายแบบให้เลือกซื้อแล้ว แต่สมัยเมื่อประมาณ หนึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยมันมีกล้องนาโนไม่กี่แบบให้ซื้อนะครับ ก็ได้มาที่ ยี่ห้อ ซี เอ ดี ดี เอ็กซ์ รุ่น Kangaroo นะก็ หนึ่งพัน ที วี แอล ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตัวยึดกล้องเนี่ยก็ทำเองจากแผ่นอลูมิเนียมที่เป็นแผ่นยึดกล้องสมัยก่อน กล้องรุ่น หนึ่ง หนึ่ง เอช เอส หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ อะไรพวกนี้ที่มีแผ่นยึดกล้องใหญ่ๆ ก็มาดัดแล้วก็เป็นแท่นยึดกล้องนะครับเพื่อจะได้น้ำหนักเบาที่สุดไม่ต้องเอ่อ แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรได้ง่ายที่สุดสำหรับตัวส่งภาพนี่จะซับซ้อนนิดนึงคือเอาเป็นว่ารุ่นที่ผมใช้เนี่ยคือ ที บี เอส Team Black Sheep รุ่น Unify Pro ห้า จี แปด จำไม่ได้ว่า วี หนึ่ง หรือ วี สอง นะครับจำไม่ได้ สาเหตุที่แล้วมันกำลังส่งภาพสูงสุดที่ แปดร้อย มิลลิวัตต์ และผมไม่ได้พยายามที่จะหากำลังส่งภาพที่สูงกว่านี้ เนื่องจากว่า สอง สาเหตุ อย่างแรกคือถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตัวส่งภาพเป็นรุ่นอื่นที่กำลังส่งภาพสูงกว่านี้ อย่างเช่น หนึ่งพัน มิลลิวัตต์ สองพัน มิลลิวัตต์เนี่ยขนาด Vtx เนี่ยขนาดตัวอุปกรณ์เนี่ยจะใหญ่ขึ้น น้ำหนักก็จะเยอะขึ้น นะนั่นคือสาเหตุที่หนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือน้ำหนักมันจะเยอะขึ้น สาเหตุที่สองคือ กำลังส่งภาพที่มากกว่า แปดร้อย มิลลิวัตต์เนี่ยกับระยะทางที่ได้เพิ่มมาเนี่ยมันจะเริ่มตันแล้ว อ่าเดี๋ยวจะทำอธิบายทำวิดีโออธิบายแยกต่างหากหลังจากนี้แล้วกัน แต่อธิบายง่ายๆคือ สมมุติว่า แปดร้อย มิลลิวัตต์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมสามารถส่งภาพได้เป็นระยะทาง หก กิโลเมตร ถ้าผมเพิ่มสัญญาณแรงส่งภาพเป็น หนึ่งพัน มิลลิวัตต์ มันจะไปได้ไกลมากขึ้นแค่ประมาณ สี่ร้อย เมตร นะก็จะเป็นประมาณ หกจุดสี่ เมตรเอ้ย หกจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าผมผมเพิ่มกำลังส่งภาพเป็น สองพัน มิลลิวัตต์ มันจะมันอาจจะเพิ่มระยะทางส่งภาพได้อีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ถึง สอง กิโลเมตรราวๆนี้ ไม่น่าจะเยอะกว่านั้น คือมันจะเริ่มตันและสำหรับแรงส่งภาพที่มากขึ้นกับระยะทางที่ได้มานะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ตัวเสาส่งภาพ เสาส่งภาพอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้แล้วว่าเสาส่งภาพเนี่ยเราดูกันที่ dbi ใช่ไหมสำหรับเสารับภาพที่ผมใช้เมื่อกี้ไอ้ True RC สิบสาม dbi อะไรพวกเนี้ย แต่เนื่องจากว่าเสาส่งภาพเนี่ยเราต้องติดอยู่ที่ลำ มันจำเป็นต้องเป็นเสาแบบ omnidirectional antenna เพื่อที่ว่ามันจะได้ส่งสัญญาณภาพได้รอบๆตัวนะ ไม่ใช่ว่าส่งสัญญาณภาพได้แค่ทิศทางใดทิศทางหนึ่ง มันต้องการส่งภาพได้รอบตัว เพราะว่าโดรนเราบินไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ นะ ก็ได้ omnidirectional ที่ dbi สูงสุดที่หาได้เมื่อประมาณปีที่แล้วคือ สองจุดสอง dbi เป็นของยี่ห้อ Lumenier รุ่น เอ เอ็กซ์ ทู นะ ซึ่งเป็นเอ่อเป็นเสาที่ยี่ห้อ Lumenier ร่วมมือกับ คือให้ True RC อ่ายี่ห้อ True RC เนี่ยสร้างมาแล้วก็ติดแบรนด์ Lumenier ขายนั่นเองนะครับ ก็เป็น เอ เอ็กซ์ ทู ทู เป็นเขาเรียกว่า เอ เอ็กซ์ สอง รุ่นที่สองนะ เอ เอ็กซ์ ทู รุ่นที่สอง แล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษเป็น เอ เอ็กซ์ แล้วก็ ไอ ไอ แล้วก็สองนะ วี ทู นั่นเองนะครับสำหรับตัว receiver ที่รับสัญญาณควบคุมก็แน่นอนอยู่ว่ามันใช้สัญญาณควบคุมของ Crossfire ก็ต้องเป็น receiver ของ Crossfire นะครับ ก็ใช้ขนาดเล็กที่สุดก็คือเอ่อ nano อ่าเขาเรียกว่าอะไร Crossfire Nano อาร์ เอ็กซ์ นะ ก็เป็นขนาดเล็กสุดไม่มีอะไร แล้วก็เสาเสาสัญญาณของ Crossfire ก็เป็นแบบเสาที่เขาแถมมาให้กับตัว receiver เลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้เสาของ Immortal T เนื่องจากว่าต้องการลดน้ำหนักนะครับ ส่วน จี พี เอส นี่ก็เลือกใช้ จี พี เอส ที่ดูรีวิวแล้วใช้งานได้ แล้วก็ขนาดเล็กและเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ก็ได้มาได้ของ บี เอ็น หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ รุ่นยี่ห้อ บี เอ็น จำไม่ได้ยี่ห้ออะไร แต่รุ่น บี เอ็น หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ สาเหตุที่ใช้ บี เอ็น หนึ่งแปดศูนย์ เพราะว่าหา บี เอ็น แปดแปดศูนย์ ไม่ได้ คือ บี เอ็น แปดแปดศูนย์ เนี่ยจะดีกว่า แต่ว่าไม่มีไม่มีของขายในท้องตลาดก็เลยในเมืองไทยนะครับ ก็เลยหาซื้อได้ในเมืองไทยแค่ บี เอ็น หนึ่งแปดศูนย์ ก็เลยใช้อันนี้มา เอาละครับ ต่อไปขอพูดเรื่องการติดเสาสัญญาณนะ ทำยังไงถึงจะบินได้ไกลๆโดยสัญญาณภาพไม่หาย ก็คือตำแหน่งการติดเสาส่งภาพเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าจุดบอดของเสาส่งภาพอยู่ไหน จุดบอดของเสาส่งภาพอยู่นี่นะ ตรงจุดนี้เนี่ยที่มันต่อกับเสามันเนี่ย มันจะเป็นจุดอับสัญญาณนะ ถ้าถ้าจุดเนี้ยชี้เข้าหาตัว ตัวคุณซึ่งซึ่งตัวแว่นของคุณนะ มันก็จะไม่มีสัญญาณภาพส่งมา คุณก็จะไม่ภาพก็จะขาดหายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะติดตั้งเสาสัญญาณยังไงให้ไม่มีจุดอับตลอดระยะเวลาที่คุณบินอยู่ นะครับนะนั่นก็คือปัญหาที่คุณต้องติดต้องไปแก้โจทย์เอา ทีนี้สาเหตุที่ผม ติด VTX ไว้ตรงนี้ เนื่องจากว่าผมต้องการทำให้เสาเนี่ยมันอยู่พ้นอุปกรณ์ทั้งหมดนะอยู่พ้นแบตเตอรี่อยู่พ้นกล้องนะมองจากมุมไหนก็ตามเสาจะโดนบังน้อยที่สุดนะก็ต้องยกเสาขึ้นมาสูงๆแล้วก็เนื่องจากว่าผมต้องการลดน้ำหนักด้วย ผมก็เลือกใช้เสาที่เป็นสายสัญญาณแบบ ยู เอฟ แอล นะครับเพื่อจะลดน้ำหนักเมื่อต้องการใช้สายสัญญาณแบบ ยู เอฟ แอล ผมก็เลยก็เลยต้องเลื่อน VTX เนี่ยมาติดไกลขึ้นสูงขึ้นนะตรงนี้นะก็เลยต้องย้าย เพิ่มขนาดสายให้ยาวขึ้นแล้วก็มาติด VTX ตรงนี้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องใช้ข้อต่อ coaxial ครับนี่ก็คือตัวอย่างไอ้ข้อต่อ coaxial cable ที่ผมประหยัดน้ำหนักไปได้นะคือถ้าเกิดเป็นปกติแล้วเนี่ย ถ้าต้องการยกเสาสัญญาณภาพให้สูงพ้นตัวลำสูงๆเลยก็ต้องใช้แบบเสายาวๆแบบนี้นะครับเสายาวๆแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีข้อต่อแบบเป็น coaxial cable แบบนี้นะนี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะข้อต่อ เก้าสิบ องศาเนี่ย แล้วก็เลย แล้วมันก็ต้องต่อกับข้อต่อตัวรับแบบนี้ มันก็จะหนักนะผมก็จะตัดน้ำหนักตรงนี้ออกไปก็เลยใช้เป็นสาย ยู เอฟ แอล ทิศทางการติดตั้งสายสัญญาณของ Crossfire นะครับคือเสาสายสัญญาณรับรับสัญญาณควบคุมนั่นเองเสาสัญญาณควบคุม ก็ จุดบอดของเสาสัญญาณควบคุมก็คือตรงปลาย หมายความว่าถ้าตรงปลายเนี่ยมันชี้เข้าหาคุณที่เป็นถือวิทยุที่คุณถือวิทยุอยู่วิทยุอยู่เนี่ยถ้าตรงนี้เป็นจุดอับสัญญาณ ถ้ามันชี้เข้าหาคุณเนี่ยมันจะไม่มีสัญญาณส่งมาแล้วคุณก็จะสูญเสียสัญญาณควบคุมนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะเพราะงั้นเนี่ยจะติดเสาสัญญาณรับสัญญาณควบคุมเนี่ยยังไงให้มันไม่มีจุดบอดชี้มาหาคุณนะครับก็ก็เลยยกเสาสูงขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ ข้อดีของอันนี้คือมันถอดเก็บได้นะเป็น สายสัญญาณแบบ นี่นะถ้าเวลาผมจะเก็บเข้าเป้ผมก็แค่เลื่อนมันออกมา เลื่อนมันออกมาปุ๊บล็อกหนึ่งเสียบแค่รูเดียว แล้วมันก็จะกลายเป็นนี่แบบนี้เก็บเข้าเป้ได้นะครับและยางนี้ที่ผมใช้มาติดตั้งเสา Crossfire เนี่ยก็คือยางที่ติดกล้องนะยางที่ติดกล้อง FPV เนี่ยนะครับแบบนี้ครับส่วนไอ้เฟรมที่ผมใช้เนี่ยก็ไม่มีขายแล้วเช่นกันนะเลิกผลิตไปแล้ว เป็นเฟรมยี่ห้อ Team Black Sheep รุ่น จี ทู นะครับ ที บี เอส จี ทู แล้วก็ สาเหตุที่ใช้เฟรมนี้เพราะว่ามันน้ำหนักเบา แล้วก็มีที่ติดอุปกรณ์หลายหลายที่ จริงๆเนี่ยเฟรมนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะเอามาทำ คือก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับเอาไปซื้อมาแล้วตั้งนาน แต่เราก็มาค่อยๆคิดประดิษฐ์ประดอยเอา แล้วก็น้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า กรัมนะจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้จะอยู่ประมาณนี้ สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า กรัม น้ำหนักเฟรมนะครับ ถ้าคุณจะเลือกเฟรมใบ ห้า นิ้วไปบิน long range ก็คือ เลือกเฟรมที่น้ำหนักเบาที่สุดที่สามารถติดอุปกรณ์ได้ในตำแหน่งที่คุณต้องการได้ มีพื้นที่วางแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ทำให้คุณติดตั้งเสาพ้นจากตัวลำได้ ครับก็เฟรมนี้เนี่ยจะเป็นแบบที่ตรงกลางเนี่ยเป็นเนื้อโฟมนะไม่ใช่เนื้อคาร์บอนทั้งหมด มันก็จะทำให้น้ำหนักมันเบาขึ้นนะเนื้อโฟมนี่จริงๆแล้วคือเอาไม้จิ้มเนี่ยมันก็จะเป็นรอยบุ๋มได้เลย แต่ว่าผมเอากาวช้างมาทาเคลือบไว้ แล้วก็สำหรับที่ติดตั้งกล้อง Section ห้านะครับผมก็ใช้โฟมนะ โฟมมันจะน้ำหนักเบามาก แล้วก็ตัดแต่งรูปทรงได้นะผมเอามาติดตรงด้านหน้า จริงๆแล้วจริงๆแล้วเฟรมเนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ย มันจะเหมือนกับด้านหลังนี้นะเหมือนกับด้านหลังนี้มันจะเป็นแค่บาร์อันเดียวเนี่ยแหละครับ แต่ว่าผมดัดแปลงโดยการ นี่ เอาแผ่นคาร์บอนมาติดไว้นะด้านล่าง แล้วก็ยึดด้วยเทปกาวสองหน้าแล้วก็ cable tie นะครับเพื่อที่จะได้เป็นที่ ติดโฟมอันนี้สำหรับติดตั้งกล้องนะโฟมโฟมอันนี้เนี่ยคือมันเป็นโฟมรูปร่างรูปทรงแบบนี้ที่ผมใช้เป็นฐานนั่นเอง เป็นโฟมแบบเดียวกันเลย แต่ว่าผมเอามาตัดให้มันเป็นที่ติดกล้อง โฟมอันนี้ก็จะเป็นโฟมที่ใช้สำหรับไอ้กันไม่ให้ stick เคลื่อนเวลาคุณเก็บไว้ในเป้มันจะมีรูตรงกลางไว้ให้สอด stick เข้าไปได้สำหรับรายละเอียดอื่นๆก็คือเป็นการลดน้ำหนักทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสา stand off ที่ผมใช้เสาไนลอนแทนที่จะเป็นเสาอลูมิเนียม หรือว่าจะเป็นการใช้สกรูแค่ สาม อันในการยึดมอเตอร์แทนที่จะเป็น สี่ อัน แล้วก็สายรัดแบตเตอรี่นะที่ผมเลือกใช้สายรัดแบตเตอรี่แบบนี้แทนแทนสายทั่วๆไปเพราะน้ำหนักมันจะเบากว่านะครับ ก็สายนี้เดี๋ยวผมใส่อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมใช้เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะ แล้วก็ตัวสกรู ใช้สกรูอลูมิเนียมในตำแหน่งที่ทำได้นะในตำแหน่งที่มันไม่รับ load อะไรใช้สกรูแบบอลูมิเนียมนะครับ มันก็จะน้ำหนักเบากว่าสกรูแบบสแตนเลส ครับสำหรับเสาพลาสติกที่ใช้เป็นเสาค้ำ เสาสัญญาณพวกนี้นะครับ ก็ทำมาจากพลาสติกขวดพลาสติกพวกนี้นะขวดพลาสติกธรรมดานี่เองนะ แต่ว่าเลือกแบบที่มันเรียบๆหน่อย จะได้ตัดออกมาเป็นชิ้นงานแล้วก็ทำทำได้ขึ้นงานได้ง่ายหน่อยนะครับ ก็พับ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 แล้วก็เอากาวสองหน้าติดนะไม่มีอะไรมากเอ่อผมเคยใช้พลาสติกพวกนี้ทำอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างใน FPV ไม่ไม่ว่าจะเป็นเอาพลาสติกมาทำแท่นติดกล้อง FPV หรือว่าพลาสติกมาทำเอ่อที่ติดเสาสัญญาณส่งภาพนะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้บนมุมมองมุมบนขวาของวิดีโอณตอนนี้ด้วยนะครับ นั่นคือรายละเอียดทั้งหมดของโดรนจิ๋วหน้ามหัศจรรย์ลำนี้นะครับ ที่เป็นโดรนขนาด ห้า นิ้ว แบก GoPro บินไปได้ระยะทาง หกจุดสี่ กิโล โดยที่มีระยะทางรวม สิบห้า กิโลเมตรไปกลับนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านในการเลือกซื้อสินค้ามาประกอบลำของคุณนะครับ หากอยากสนับสนุนช่องนี้สามารถทำได้โดยการเลือกซื้อสินค้าในลิงก์เว็บไซต์ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะครับ มีร้านค้าต่างๆในคำบรรยายมากมายให้เลือกซื้อนะ แล้วก็สำหรับชิ้นส่วนต่างๆที่ใช้ในโดรนลำนี้ ผมจะพยายามหาลิงก์มาใส่ไว้ด้วยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ย ไม่มีขายแล้วนะ ก็ขอบคุณที่รับชมไปจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ